ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่างวัดเหมือนเดิมนะครับ มารีวิว test เสียง นะครับส่งงานลูกค้านะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ทางจังหวัดพัทลุงนะครับ ได้สั่งทำนะครับเป็นชุด 10 นิ้วนะครับ ตู้ฟาดนะครับ ผมลูกค้าก็มีของมานะครับ 3 อย่างนะครับ ก็มี pre นะครับ แล้วก็ดอก sub นะครับ 10 นิ้วนะครับ 1 คู่ แล้วก็ power class D ขับ sub 1 ตัวนะครับ นอกนั้นก็เป็นของ ผมเองนะครับจัดให้นะครับ ครับผมชุดนี้ก็จะเป็นชุด 10 นิ้วนะครับ 1 คู่นะครับ เล่นคู่กับเสียงกลาง 8 นิ้ว 8 ดอกนะครับ แหลม 6 ตัวนะครับ มี port ลม ตู้เสียงกลางอยู่ตรงกลางนะครับ มี step ไฟเรียบร้อยนะครับในชุดนี้นะครับ ครับผม ส่วนงานก็จะเป็นงานสีฟ้านะครับ ตัดด้วยลายขาวนะครับ ไฟก็จะเป็น สีฟ้าทะเลนะครับ ไฟหน้าดอกนะครับ ในชุดแอมนะครับก็จะมี ปริมาตรที่ยาวนะครับ พอสมควรนะครับ เพราะว่าลูกค้าเผื่ออนาคตนะครับ ที่จะไปปรับปรุงก็คือเพิ่มเป็นแอมตัวใหญ่กว่าเดิมนะครับ ในอนาคตนะครับ ในชุดนี้ก็จะเป็น pre 7 band แยก sub อิสระ 1 ตัวนะครับ pre ไมค์คาราโอเกะเครื่องเล่นบลูทูธระยะไม่เกิน 20 เมตรนะครับ สวิตช์ปิดเปิดพัดลมแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดแอมนะครับ วัดโวลต์นะครับ แล้วก็ port input นะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับสมาร์ททีวีกล่องจานดาวเทียมนะครับ หรืออุปกรณ์เสียงต่างๆ ที่ต้องการนำมาเข้ากับชุดนี้ให้เป็นตัวขยายเสียงนั่นเองนะครับ ด้านบนก็จะเป็น switching นะครับ หนึ่งตัวนะครับผม ส่วนด้านข้างก็จะเป็นระบบพัดลมนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ ด้านหลังก็สายก็รุงรังนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ได้เก็บให้เป็นระเบียบนะครับ ก่อนรีวิวนะครับ เพราะว่าสายก็ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ เส้นละ 5 เมตรนะครับ ครับผม เป็นหัว Speakon นะครับ ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตหูกระต่ายนะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ได้ง่าย ๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้ว่าได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นช่องลมนะครับ ระบายความร้อนนะครับ ฝานี่ก็มีน็อตยึด 3 ตัวนะครับ ขันน็อตออกมาก็ถอดฝามาได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นแจ็คดอกบัวนะครับ เป็นระบบไฟสีนะครับ ที่ผมทำให้นะครับ นี่ผมระบบไฟสีตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เน้นการใช้งานนะครับง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับ step ไฟนะครับ ครับผมในชุดนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ทางจังหวัดพัทลุงนะครับ ผม คุณภาพเสียง เพราะๆนะครับ ชุดนี้อัดได้แรงๆนะครับ แม้ดอก sub จะ หน้าอ่อนหน้าแข็งที่ลูกค้าส่งมานะครับ ก็ไม่มีผลนะครับ มีนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวค่อยปรับปรุงกันใหม่นะครับ ผมเสียงผ่านแน่นอนนะครับ โดนใจแน่นอนในชุดนี้ ครับผม ขอฝากผลงานนะครับ ในช่องวัฒน์ออดิโอซาวน์ชาแนลครับฝากไว้ในใจพี่ๆน้องลุงป้าน้าอาด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามา test เสียงฟังด้วยกันเลยนะครับ
วันนี้ขออนุญาตเล่นเพลงนี้สักหนึ่งผลงานเพลง ขอเสียงวัยรุ่นที่มากับเพื่อนไม่ได้มากับผัวหน่อยเว้ย พร้อมแล้วเตรียมตัวครับวัยรุ่นที่น่ารักชาวอุดรทุกท่าน
ครับผม
ผมจะนับ1ถึงเช้า
สามก็พอ
เอาแค่3ใช่ไหม
เช้าก็หลับกันพอดี
นับ1ถึง3เตรียมตัวโยกพร้อมกันครับวัยรุ่นครับนับ1นับ2 1 2 3ไปเก็บส่งไม่อยู่เฮ้ย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไป2 3ที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
จังหวะมันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเมาอย่างนี้ เก็บส่งไม่ได้ยังไงอะเดินเตะเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อนมันตายแล้วเอาไปลงกลุ่มไลน์เดี๋ยวไงจะหาโดนหลอกคออ่อนแล้วหลอกการตายก็ต้องขายเสียดายนั่งนิ่งแล้วก็นั่งทำใจก็นั่งดิ่งดิ่งเก็บส่งดีดีให้เขารู้เราเมาดีกรีแล้วว่าแต่เป็นเพื่อนชาลีเฮ้ยลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นพี่หรือว่าตัวนั้นเป็นพี่ตาติดโอ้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 ตาหรือไม่ดีเก็บส่งไม่อยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไป2 3ที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดีโคตรดีโคตรดี
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
จังหวะมันช่างถูกใจ
ถูกใจถูกใจถูกใจ
ทำไมมันเมาอย่างนี้ ไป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 เฮ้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  ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้
เป็นอะไร
เก็บตังค์ไม่ค่อยอยู่
เก็บทรงสิ
เก็บทรงครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบาๆกับพวกเราไปในช่วงนี้ครับผม พร้อมกัน ส่งไม่อยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้โอ้โห
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไป2-3 ที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
จังหวะมันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเมาอย่างนี้ เก็บส่งไม่ได้เก็บส่งแล้วไม่ก็อยู่แล้วกูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วเชิญใจดูพลังเข้าไปแล้วหัวสมองรื่นไหลกูก็เมามากมายฉันเมาที่จะได้เป็นต้องละเดินต้องเดินก็เดินไม่ได้เอ้านั่งยิ้มหัวเราะทั้งวันแม่ถ้าเป็นไรก็ตอบไม่ได้อะเดินอยู่กลางถนนเกิดรถชนหัวใจจะวายอาการจะเป็นจะตามเพราะเก็บส่งไม่เยอะ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ดูดไป2-3 ที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
จังหวะมันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเมาอย่างนี้ อาเก็บส่งไม่ได้เฮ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 ้ ยังอยู่ต่อกับพวกเราช่วงนี้ครับผม No เก็บส่งไม่อยู่
ครับอันนี้ก็ test เสียงส่งงานลูกค้านะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณภาพเสียงก็ ถือว่าผ่านเลยนะครับอัดได้สบายนะครับแรงๆนะครับในชุดนี้นะครับ ครับก็ส่วนท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อข้อมูลนะครับในใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ในข้างล่างเลยครับข้อมูลการติดต่อมี Facebook ครับ ID Line เบอร์โทรนะครับ ผมในกับผมนามในช่างวัดนะครับ ผมใครพูดอีสานได้ก็พูดได้นะครับผมเป็นคนอีสานนะครับเว้าลาวครับเว้าลาวครับผมเว้าผู้ไทยครับ ครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ